มีมอนสเตอร่า
พี่ฝน ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suda Blair วันนี้นะคะ นัดก็มาที่ บ้านของเพื่อนของเพื่อนของพี่สุนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปตกปูตกกุ้งกันนะคะ เราจะไป hang out กันกับสาวๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมบ้านลุงไหมนะคะ เล็กๆน่ารักมาก แล้วแกก็มีเรือลำใหญ่นี้นะคะ บ้านแกก็จะติดแม่น้ำแบบนี้ดูแกปลูกมีบ่อน้ำหน้าบ้านด้วยนะฮวงจุ้ยดีมาก <laughs> แล้วก็ลงน้ำไปทางนี้นะคะ ตอนนี้เจ้าของบ้านอะไปไหนไม่รู้เรามาถึงก่อนเจ้าของบ้าน ไม่รู้เจ้าของบ้านหายไปไหน ริมน้ำดีมากเลยอ่ะคุณผู้ชม
What is it is the new
ต้องขออนุญาตปิดเสียงเพลงนะคะ เผื่อว่าจะโดนลิขสิทธิ์นะคะ ตอนนี้พี่สุก็เปิดเพลงหมอลำจากรถพี่สุแล้วก็ยืนเต้นอยู่หน้าบ้านระหว่างรอเจ้าของบ้านกันนะคะ ลุงไม้นะคะคือคนซ้ายมือที่ใส่หมวกนะคะ วันนี้เรามากับพี่ฝนพี่สุพี่เตี้ยแล้วก็สามีของพี่เตี้ยแล้วก็เจ้าของบ้านก็คือลุงไม้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในบ้านของลุงไมค์แล้ว บ้านลุงไมค์น่ารักมากเลยนะคะ แกตกแต่งได้น่ารักมาก ลุงไมค์นะคะเป็นหนุ่มโสดนะคะ แกเคยมีครอบครัวแล้วก็เลิกรากับภรรยาเก่าไปลูกๆก็โตหมดแล้ว แกก็อยู่คนเดียวนะคะ เป็นกระท่อมตกปลาน้อยๆติดทะเลนะคะ ก็นี่เราก็มาเดินสำรวจกันเราเตรียมกับข้าวอาหารไทยมาด้วยส้มตำนะคะ หมูทอดข้าวเหนียว แล้วก็ไปย่างไส้กรอกอีสานกันนอกบ้านนะคะ
I got, I gotta tell you, this is gonna be all over the internet tonight. Really? <laughs> Yeah. It's probably already posted on the internet, right?
Yes. น้องหมาลุงไม้ไปด้วยนะคะ ขึ้นมาก็นั่งตรงนี้เลยแบบที่เขา
ไอ้นี่ไปไหน ก็เห็นอยู่บน
สาวๆนั่งอยู่ข้างหน้า อันนี้เจ้าของเรือลุงไม้ อันนั้นสามีป้าเตียลุงส กอต
Here she comes, Queen Latifah.
ดีเนาะดังดีเนาะ
Latifah.
มีที่แขวนด้วย
Latifa, you might be sit right here.
นี่อย่างล่ะ
โอเค เอ่อ where can I put
พี่ฝนดูพี่ฝน
Oh, anybody wants a towel?
พี่ฝนป้าเน
เราต้อง I do have one.
One, thank you. เอาใส่ใน
No?
นั้นป้ามี storage ป้าในนั้น
I have my own.
พี่สูหนูต้อง
Thank you.
You have your own? Okay.
หนูหนูนั่งข้างหลัง
นี่นะคะคุณผู้ชมเราก็เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะนัดต้องนั่งข้างหลังเรือเพราะว่าต้องถ่วงเรือไว้เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะคะต้องกระจายน้ำหนักแล้วเรือมันลำเล็กนิดเดียวนะคะต้องนั่งถ่วงๆไว้อ่านี่พี่ฝนนะจ๊ะพี่ฝนสุดสวยของเราถอดชุดเดรสออกมาแล้วใส่บิกินี่นะคะวันนี้เราใส่บิกินี่กันหมดทุกคนเลยเพราะว่าเราจะลงน้ำไปงมหอยนะคะแล้วก็ตกปลานะคะ เราจะถ่ายรูปกันสนุกสนานเลยค่ะ
ก็เนี่ยให้ลงไปก่อนให้ดูดูว่ามีหอยยัง ถ้ายังไม่มีก็จะได้ไม่ต้องตัวเปียก
และลุงไมค์ก็พาเรามาจอดในเกาะน้อยๆตรงกลางนี้นะคะ ซึ่งเกาะกลางตรงนี้จะมีหอย หอยเขาเรียกอะไรอะแคลมอะไม่รู้มันคือหอยอะไร เออ มันมีอยู่นะคะพี่สุกับพี่เนก็ลงไปดำหาหอยกันแล้วแล้วก็พยายามเรียกให้นัดลงไปนะคะ
ดำหอยไปแล้วดำหอย เอ็มอยากไปกับเขาเหรอ
แล้วยังกลัวน้ำ นัดเป็นคนกลัวน้ำทะเลอะไรอย่างงี้นะ ไม่กล้าลง ก็ยุให้พี่ฝนลงนะคะ ส่วนตัวเองนั้นก็ยืนอยู่บนเรือ <laughs> ยังไม่ยอมลงไปกับเขาด้วยนะคะ
ผู้น้อยเอาหรือเปล่าไม่เอาเนาะ
ไม่เอา
เต็มที่น้ำตาไหลหน่อย
ระวังมันตอดหอยเอาเด้อ <laughs> หนีบหอยเอาเด้อ แล้วกลับไปบันไดทางโน้น ระวังลึกเด้อ
นะคนที่ยืนโยกย้ายส่ายสะโพกอยู่บนหัวเรือนี่ก็คือพี่สุของเรานะจ๊ะ <laughs> ก็พยายามยุให้พี่ฝนขึ้นไปเต้นกับพี่สุด้วยนะคะ
โดนไปแล้ว
นอกจากงมหอยตลับแล้วนะคะ เราก็ได้หอยนางรมสดๆมาเลยนะคะ ลุงไม้ก็จัดการแงะ ปอกให้นะคะ เพราะว่าเราแกะกันไม่เป็นนะคะ ลุงไม้ทำเป็นอยู่คนเดียวนะคะ หวานมากคุณผู้ชมสดมากเลยค่ะ
ว้าว อันนี้ even like small but the big is sweet.
ตอนนี้นะคะลุงไมค์ก็พาเราเปลี่ยนเกาะนะคะ เปลี่ยนสถานที่มางมหอยกันนะคะ คุณผู้ชม ลุงไมค์ก็ลงไปพร้อมหมาสองตัวของแกนะคะ ลงไปเรียบร้อยแล้วพี่สุก็กำลังเตรียมตัวไป
พี่เอาไปใส่ในตัว
หอยที่เก็บได้วันนี้มีส่วนของเราอยู่สามตัว ที่เหลือของคนอื่น
ได้สามตัวก็กินสามตัวค่ะ
กินของหอยของคนอื่นค่ะ
คือมือว่าหายไปไหนไม่รู้
นี่นะคะ แก๊งงมหอยของเรานะ ก็ไม่เคยงมหรอกนะคะ
แกงงมหอย
คุณผู้ชมก็เพิ่งมาเคยหัดงมครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ วิธีงมหอยก็คือเอามือขุดลงไปใต้ทรายตื้นๆเนี่ยนะคะ น้ำตื้นๆ หอยตลับมันจะจมอยู่ใต้ทรายนะคะ ถ้าเจอตัวหนึ่งแล้วก็จะเจอหลายตัวอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ
ที่งมหอยอยู่ เขาบอกว่าให้เอามือให้เอามือทำอย่างนี้ไป
ก็นี่ไง เออ
ลึกขนาดนี้แล้วจะเจอหอย
อย่าแย่ลึก อย่าขึ้นขึ้น
Water.
เขาก็ ว่าหยี แล้วก็ก็ งมหอยกันอยู่
น้ำมันตื้นมากเลยนะ
น้ำมันตื้นอ่ะ ปล่อยเขางมไปค่ะ เราเราจะถ่ายวิดีโอกัน
หาหอย
เดี๋ยวมือเปียก
ไม่ได้อ่ะ
เราไม่มีเราไม่มีดวงเรื่องหาหอยเลย เรางมกับเขาเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ เราได้สี่ห้าตัว คนอื่นเขาได้กันเป็นสิบสิบ
เซฟหอยไหมยาย
ได้เป็นกะละมัง
หอยเดียวกันไหมหอยดำๆนั่นเหรอ หอยแบบเดียวใช่ไหม
หอยอะไรดำๆวะ
หอยดำๆใช่ไหม
หอยอะไรดำๆ
หอยแหล่ๆนะ มันมากี่ข้าววันนี้
ตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาจากเรือแล้ว แล้วก็ พี่สุกับพี่เตี้ยกำลังทำกำลังเตรียมปลาที่ตกได้มานะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ นัดไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวมาแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเหนียวมาก เพราะมันเป็นน้ำทะเลนะคุณผู้ชม แล้วก็ทรายเนี่ยเต็มบิกินี่เลยคุณผู้ชม ต้องรีบไปล้างตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำอาหารทะเลปลาที่ตกมาได้ แล้วก็กุ้งที่ตกมาได้ ไม่ใช่กุ้งสิ ปู ปูกับหอยนะคะ แล้วอันนี้ก็เก็บของขึ้นรถก็อะไรที่เก็บได้ก็เก็บเดี๋ยวลืมนะคะ ไปค่ะ ป้าเตี้ยกำลังทำความสะอาดปลา
แต่ทั้งปลาทั้งเห็ดทั้งปู
ทั้งปู ทั้งปลา
หาเห็ดทิ้งไว้แถวนี้
มีปลา
อย่ามาใกล้นะ
เออ อาบน้ำแล้วนะ
อาบน้ำแล้วนะ
และนี่ก็คือปูที่เราตกได้วันนี้นะคะ คุณผู้ชม เราไม่ได้ทำหอยตลับทานเลยนะคะ เราเอากลับบ้านนะคะ แล้วก็เรากินกันแค่ปูกับหอยนางรมนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ